ຢູທູບຫຼາຍໆຄົນຊິເປັນແນວນີ້ ຄົນທີ່ຖ່າຍຄລິບນະ ເທື່ອເຮົາໄປຖ່າຍທຳຊື່ໆ ບັດເກງໃຈເພິ່ນຫັ້ນນະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາກະ
ສະແງດແລ້ວ.
ເຈົ້າສະແງດແມ່ນບໍ່? ສະແງດຫຼາຍບໍ່ເອີຍ?
ສະແງດລຶ
ສະແງດລຶ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕັ່ງເພິ່ນບໍ່ມີເນາະ ໃຊ້ຕັ່ງໄມ້ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍ່ແຕ່ເຫິງນະບໍ່ໄຟນີ້? ແຕ່ເຫິງ ກຳລັງເປັນຖ່ານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາອຸ່ນໄດ້ຊະເນາະ. ໄກ່ຕາຍຫ່າແຕ່ປີກາຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື່ໄກ່ຕາຍຫ່າຕັ້ງແຕ່
ຊື້ຕະຫຼອດເລີຍ.
ຮະ?
ເຈົ້າຊື້ຕະຫຼອດເລີຍ ໝົດລະເງິນຈັ່ງໃດນີ້.
ເອົາ ເບິດແລ້ວເນາະ ເບິດກໍຢືມນ້ອງແພນແລ້ວກ່ອນ ໃຫ້ຢືມບໍ່?
ກໍໃຫ້ຢືມແຫຼະ.
ຢືມເງິນກຣີດຢາງເຈົ້າແລ້ວ.
ກຣີດຢາງມີກໍໃຫ້ຢືມໂລດ.
ເງິນກຣີດຢາງເຈົ້ານະ ມາໃຫ້ອ້າຍຢືມແດ່ເນາະ.
ຄະແນນພໍ ຄະແນນພໍໃຊ້.
ເຮີ້ຍ ມີຢູ່ຈັກ
ມີຢູ່ 2,000 ກີບ.
ມີຢູ່ 2,000 ກີບ. ຈ້າ
ຢາງກໍຍັງບໍ່ເກັບນີ້ເຫັນ
ຍັງບໍ່ເກັບຢູ່ເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ກິນໂລດເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາໄດ້ຮັບງານຢູ່ໃສໝ່ອງໃດໝ່ອງໜຶ່ງກໍແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຕ້ອງມີຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຕິດໄມ້ຕິດມືແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຂອງຝາກຂອງຕ້ອນນີ້ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ເວົ້ານຳນະບາງເທື່ອ. ເອົາອີ່ຫຼີ ອັນນີ້ຄືຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຢູທູບຫຼາຍໆຄົນຊິເປັນແນວນີ້ ຄົນທີ່ຖ່າຍຄລິບນະ ເທື່ອເຮົາໄປຖ່າຍທຳຊື່ໆ ບັດເກງໃຈເພິ່ນຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍຕ້ອງມີຂອງຝາກຂອງຕ້ອນນຳ ຕິດໄມ້ຕິດມືມານຳເນາະ. ໂອ້ຍ ສົງໄສຍ່ຽວໃສ່ທາງນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອຸ່ນນີ້ ອຸ່ນໃສ່ໄຟນີ້ ອຸ່ນບໍ່? ອຸ່ນໃສ່ໄຟເປັນຫຍັງ? ປີ້ງໃສ່ໄຟນັ້ນ
ຄິວ
ນະ
ຄິວ
ຄິວບໍ່?
ຕາຂອບໃຈເລີຍ ອະໄລເລີຍ
ຂອບໃຈ. ເສື້ອເມື່ອວານນີ້ຊັກແດ່ເດີ ຈັກມື້ຊັກເທື່ອໜຶ່ງນະ?
ບໍ່ໄດ້ຊັກເລີຍ.
ວ້າວ ກໍບໍ່ຊັກເທື່ອກໍວ່າດອກເນາະ.
ເປື້ອນພຸ້ນຈຶ່ງຊັກ.
ແມ່ໄດ້ຈັກມື້ຊັກນີ້?
ຮູ້ຈັກຄືກັນ ແມ່ກໍ
ວ່າເນາະ. ຖ້າມັນ
ແມ່ກໍຄືກັນກັບລູກ
ເວົ້າລະຖ້າມັນເປື້ອນ ຈັ່ງຊັກ ເປື້ອນນີ້ບໍ່ໝິ່ນໄຄຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເປື້ອນນະໝິ່ນກໍບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ. ເນາະ ມັນຊ່ວງໜ້າໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວບ່າວຍາວຊິເບິ່ງກັນວ່າ ອັນຕັ່ງນະ ຕັ່ງນ້ອຍໆ ອັນເປັນຢາງໆນະ ໃນອັນຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍເພິ່ນນະເນາະ. ຄຳວ່ານັ່ງຢູ່ກອງໄຟກໍຄືວ່າໄຄແນ່ເນາະເອີຍເນາະ ອອກຈາກກອງໄຟແລ້ວກໍ ປາດໂທ້ จุเจ้าได้ยังไงกินแรงบ่แรงนะ
บ่ได้กินหยังกินปลากระป๋องนั่น
ปลากระป๋องปลาติดคุกบ่
เลย
โดย
อ๋อ บ่เบื่อกินหลายก็
ก็
บ่
ก็เบื่อ คันเว้าเรื่องเบื่อก็บ่มีแนวกินก็กิน
เบื่อ
ไข่ดิเบิดแล้วบ่ไข่ยังอยู่ติ
ยัง
ยัง
ทอดไข่พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นกินตลอดนะไหม บ่เห็นสิเบื่อ
หน่อไม้ยังกินตลอดบ่เห็นว่าเบื่อ บ่มีก็ต้องกิน
เบื่อคือนี่บ่อยากเลยมื้อถ้าเบื่อเลยเบื่อแต่บ่แม่นเบื่อแบบนึงเด้จนว่าบ่อยากนี่นะเนาะเก็บเขาอันแนวมันเหม็นนะ แนวมันค่อนน่ะเก็บเข้าเก็บเข้าเนาะ ช่างเพิ่นมีแต่ว่ารอ อันว่าอัน อนุสิ่งกันบ่
โดย
ตะพงหลังคาเนาะ เจ้าว่าตามจริงแล้วโบกก่อนก็ได้
จ้าลาไปเวียก
เรียกอีกเลย กรีดยางอีกเลย
กรีดยางอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
เพิ่นสองแผนก
เนาะ
เพิ่นท้องคะแนน
เราจับปลาลายมือเด้บนตู้นี่
โดย
อันนั้นก็ได้ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้นะเนาะ ปกติเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเงินหนึ่งคำหาเงินเด้
แบบนี้แหละ เอื้อยก็คือกัน ให้ก็อยากได้ย่างก็อยากขีดก็ยังบ่ได้อ้าว
หาเงินเนาะพี่น้องหาเงินอยู่บ้านเฮานี่
เพิ่นว่าป้าเฮ็ดไร่นี่บ่ได้เฮ็ดไร่นี่สิยามนี้บ่ได้กิน
หึ
ถ้าบ่ได้เฮ็ดไร่
สมมุติว่าบ่ได้เฮ็ดไร่บ่ได้เฮ็ดไร่
ฤดูนี้บ่ได้กิน
ขีดยางก็หมด
เพราะว่าบ่ได้กรีดยาง
บัดนี้
หมดเดือนนี้เบิดเดือนนี้ก็
มีฤดูนี่มีเป็นฤดูบ่กรีดยางยางฮ้อนกรีดบ่ได้บ่
ใบมันหล่นเบิดแล้วก็บ่ได้กรีด
จักหน่อยก็เขาปิดแล้วจัก
อ๋
ฤดู
หน่อยนี่
อ
ใบไม้หล่นเด้
นึกว่ากรีดได้คุมื้อบ่แม่นบ่
บ่
อ๋อบ่ ไหวมันหล่นแล้วมันโจ้ก่อน
โดย
โจ้
อ๋อเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เคยกรีดยาง
โจ้เวียดให้โจ้ก็โจ้ คิดกับมันบ่ออกคือเก่า
อ๋อ บ่ออกเลยเนาะมันฮ้อนแหละ เริ่มกรีดนี่ตั้งแต่เดือนใด
เดือน6มาพอ
เดือนสี่
เดือน4นี่
อืม
แม่นเดือน 4เออ
เดือนสี่ปีใหม่ เริ่มเปิด
เดือนสี่ปีใหม่
เริ่มเปิด
ใบมัน
แต่มันบ่ออกหลายยามนี้
แก่แล้วเริ่มเปิด
เจ้ากรีดมานี่จักเดือนแล้ว
ข้อยนี่บ่ หลายแล้วข้อย
หลายปีแล้ว
บ่นะกรีดอันตั้งแต่เริ่มกรีดนี่นะอันที่ว่าเพิ่นเริ่มกรีดกันดีๆนะยาง
เริ่มกรีด
ปีนี้ เดือนสี่เดือนสี่นี่ก็เดือน12
เดือนสี่ เฮ้ยมาออกไปเลยน้องแพนมานี่
ตั้งแต่เดือนสี่เนาะ เดือนนี้ฮอดเดือน12แล้วจักเดือน
จักบ่ฮู้ติข้อย
ว่าเอาได้เอาไม่ได้เอาลองคิดเบิ่งดีๆเดือนสี่ได้ สี่เดือนสี่มันทันได้ฮอดได้น้องเอ้ย เดือนเมษายังบ่ได้ฮอดอยู่นี่ อันนี้เดี๋ยวตอนนี้มันเดือน12แล้วเดี๋ยวนี้
น้องว่าเขาเปิดตั้งแต่เดือนสี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดือน12แล้ว
เปิดกรีดยางแต่เดือน4
ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນຢຸດໄດ້ບັດນີ້?
ເດືອນ
1.
ເດືອນ 1 ກໍຢຸດ.
ໂດຍ.
ຊ່ວງເດືອນ 4 ມັນກໍຮ້ອນ ມັນກໍກຣີດໄດ້ບໍ່?
ກຣີດໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຫາກໍເລີ່ມເປີດ ແຕ່ວ່າຢາງມັນຍັງບໍ່ແຫ້ງປານໃດ.
ອໍ ເລີ່ມແບບວ່າ 4 5 ນີ້ກໍເລີ່ມ
ເລີ່ມເປີດ.
ອໍ ແຕ່ວ່າຢາງເຈົ້າກຣີດມາຫຼາຍປີແລ້ວຕິເອື້ອຍຕິ?
ໂດຍ.
ເອີ
10 ປີແລ້ວ.
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ແມ່ນແຫຼະ.
ຢາງເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ອັນເຕັມ ໃຫ້ລົມເບິ່ງ.
<laughs>
ມັນເຕັມບໍ່ນີ້ເອື້ອຍ?
ບໍ່.
ຊ່ຳໃດ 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 ອັນຈະໄປເອົາ ຊ່ຳໃດ ກຣີດເທື່ອໜຶ່ງຫັ້ນນະ?
ບໍ່ ຫຼາຍເທື່ອ ຫຼາຍ
ບາງທີກໍສີ່ຫ້າເທື່ອ.
ຫ້າເທື່ອ.
ອໍ
ເທື່ອໜຶ່ງແບບນີ້ຊິ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄປກຣີດແລ້ວ ກຣີດເທື່ອໜຶ່ງກໍພໍນະ.
ໂອ້ ກຣີດ ເວົ້າງ່າຍໆ ເຮົາຈະໄປກຣີດມື້ແລງນີ້ ກໍກຣີດຊ້ຳ ມັນວ່າໂທເກົ່ານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ອໍ
ຊ້ຳໆແບບນັ້ນແຫຼະ.
ຈັກມື້ ປະມານຈັກມື້?
ປະມານ 5 ມື້.
ປະມານ 5 ມື້ໄດ້ເກັບບັດນີ້. ຫຼາຍບໍ່? ເກັບຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ສົມມຸດວ່າເອື້ອຍກຣີດນີ້ແບບວ່າເຄິ່ງໜຶ່ງນີ້ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນອີກເຄິ່ງໜຶ່ງແບບນີ້ ມື້ຮືອີກເຄິ່ງໜຶ່ງ ບັດນັ້ນລົບອີກ ໂຕນີ້ອີກ. ແລ້ວຄືແບບຂ້ອຍເວົ້ານັ້ນອີກ ລົບ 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 ລົບແບບນັ້ນຕະຫຼອດ. ບໍ່ແມ່ນວ່າໝົດສວນບາດດຽວເລີຍ ບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຕາຍຄັກແນ່ແບບນັ້ນ.
ຕາຍຄັກແນ່.
ຕາຍຄັກແນ່ແຫຼະ ມັນກວ້າງວ່າເຮັດບາດດຽວ.
ເອີ ຊ່າງວ່າເນາະ. ສາຍສາກນ້ອງແພນໃຊ້ຫົວຫຍັງ?
ຫົວໃຫຍ່.
ຄົນຫຼາຍບໍ່ເອື້ອຍ ໄປໃນສວນນະ?
ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຂົາແບບວ່າໄປບໍ່ເປັນຈຸດເລີຍນະ ຢາກໄປຍາມໃດກໍໄປແບບນັ້ນ.
ໄປກາງຄ່ຳກາງຄືນນີ້ ມັນກໍຕ້ອງມີຄົນນຳຕິ ມັນຊິມີແຕ່ເຈົ້າສອງຄົນ ມັນກໍເປັນຕາຢ້ານຕົວະ.
ກໍຢ້ານແຫຼະ ອົດເອົາ ເຮັດແນວໃດ. ບາງເທື່ອໝູ່ຄູ່ໄປກ່ອນ ເຂົາກໍແລ້ວກ່ອນ ແບບນີ້ ເອື້ອຍໄປຕາມຫຼັງ ຂ້ອຍກໍແລ້ວຕາມຫຼັງ. ບາງເທື່ອເຂົາໄປ
ບໍ່ ຕອນກຣີດນະເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ມັນຊິເປັນສວນໃຫຍ່ໆແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງມີໝູ່ນຳຕິ?
ກໍມີແຫຼະຕິດກັນ ແຕ່ວ່າແບບວ່າໄປບໍ່ຖືກ ແບບວ່າໃຜຢາກໄປຍາມໃດກໍໄປ.
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນວ່າຕິດກັນເລີຍວ່າໄປ 3 ໂມງກໍໄປ 3 ໂມງໝົດ ບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນ. ບາງເທື່ອລາວໄປຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ລາວເມືອຈົນ 8 ໂມງ 9 ໂມງພຸ້ນ ແຕ່ເອື້ອຍບໍ່ຢາກໄປແບບນັ້ນ.
ຄືພໍ່ຕູ້ນີ້ລາວໄປກຣີດ 3 ໂມງເນາະ.
ໂດຍ.
12 ໂມງບໍ່ລາວເລີກນະ. ວ້າໂຕ
ບາງທີກໍ 1 ໂມງ.
ອັນສະຫງຽດສະງະເຂົາເດ້ເນາະ ມັນໜາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂາດກໍ
ໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ ໜາວ ໜາວ.
ວຽກທຸລຽນ ກຣີດຢາງ ທາງເຮົາບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ.
ເຄີຍເລີຍ.
ເຄີຍ ຢ່າງອື່ນເຮົາເຄີຍເຮັດເບິດລະ. ກວ່າຊິອັນເດີນສາຍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາຜ່ານອຸປະສັກມາຫຼາຍແລ້ວ ເຮົາກໍເຮັດເບິດແລ້ວເຮົານະ ທຸກຢ່າງ ເຮົາກໍເປັນລູກຊາວໄຮ່ຊາວນາກັນນີ້ແຫຼະ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຄືກັນ. ແບບຖືວ່າປູກໝູໝາກແຕງ ປູກໝາກເຂືອຂາຍກໍເຮົາເຮັດມາເບິດລະ ເຮົານະ ຊີວິດເຮົານະ ກໍຖືວ່າ ໂອ້ຍ ຜ່ານຮ້ອນຜ່ານໜາວມາເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຍາວກໍໄດ້ເນາະ ຊິເຄິ່ງຄົນໄດ້ເດ້ເຮົາກໍໄດ້. ອີກອັນ ເປັນອີກປະມານເດືອນມິຖຸນານີ້ກໍຄົບ 30 ແລ້ວນີ້. ມີແຕ່ພ້າວນອນເດ້ເນາະ ເພາະວ່າຕື່ນ 3 ໂມງເດ້ ປະມານອັນວ່າ 10 ໂມງ 9 ໂມງນີ້ກໍແມ່ນກຶກໆເຂົ້າແລ້ວເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍຊິ 8 ໂມງ.
ສ່ວນຫຼາຍຊິ 8 ໂມງບໍ່? ຫຼັບບໍ່ນ້ອງ?
ຫຼັບ ເຄີຍ.
ຂີ້ກັນຈົກໃຄຢູ່ບໍ່?
8 9 ໂມງນີ້ໄວ ຊຸມອ້າຍຍັງຖ່າຍຄລິບກຶບຢູ່ເດ້ບາງເທື່ອ. ພຸ້ນ ຄຳວ່າຊິກຶກໆ ກໍພຸ້ນແຫຼະ ປະມານອັນ ຊ່ວງອັນຄ່ຳໆ ໄອ້ຊ່ວງເລິກໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ 4 ທຸ່ມ ເວົ້າຍາວ 10 ໂມງນອນແຕ່ລະມື້. ແຕ່ມາເຊໂປນນີ້ເຮົາຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ຈັກເຮົາເປັນຫຍັງ ນອນຕື່ນສວຍບໍ່ໄດ້. ຫຶ ຫຍັງ ຜິດກັນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຕີກັນຕະຫຼອດ.
ຕີກັນຕະຫຼອດ. ເອີ ຈະຢ່າໄດ້ວ່າລາວໃຫຍ່ມານີ້ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ແພ້ດອກຕອນນີ້. ຜິດກັນ ກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຜິດກັນປານໃດແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກໍເດັກນ້ອຍບາງເຮືອນນີ້ ຫ້ວຍ ໃສ່ກັນດຳໆເລີຍເນາະ.
ເອື້ອຍສຽງດັງໃສ່ເຂົາ ເຂົາກໍບໍ່ຜິດ. ຫ້າມຜິດກັນເດີ.
ແມ່ລົງແຕ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຕີກັນ.
ແມ່ລົງແຕ່ເຮືອນກໍຜິດກັນເກົ່າບໍ່? ອັນນີ້ກໍຫາຊິບໍ່ໄດ້ຕີນ້ອງນີ້ ຈັກວ່າຊິຫາປີນີ້ຈັກບໍ່? ປີກາຍນີ້ຈັກວ່າຍັງຕີນ້ອງຢູ່ຈັກ. ເພາະວ່າປີກ່ອນໆ ຊຸມອ້າຍມານີ້ ອ້າຍຈຳໄດ້ວ່ານ້ອງແພນຍັງນ້ອຍໆເອງເດ້.
ຍັງນ້ອຍໆ ລາວແຕ່ຍັງນ້ອຍຍັງຂາຍໜໍ່ໄມ້ບ່ອນເຮືອນນ້ອງເອັດພຸ້ນ.
ເຈົ້າໄດ້ອອກໄປຂາຍບໍ່ໜໍ່ໄມ້ກະ?
ເຄີຍ ເຄີຍຮອດຍ່າງເລາະທາງ.
ໄປຕະຫຼາດກໍໄປແຕ່ນ້ອຍ.
ບໍ່ມີລົດມາ.
ທີ່ຊຸມເຮົາມາເອົາເຂົ້າເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະ ຕອນນັ້ນ ເຫັນບໍ່? ຍ່າ ເອີ ຍ່ານີ້ ນີ້ ຍ່າລະອຽດ <laughs> ແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າເຫັນນ້ອງແພນເພິ່ນຢູ່ຕອນນັ້ນ ກະແຫຼມນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຍັງນ້ອຍໆເນາະ. ຈັ່ງວ່າມາຕົກວ່າປີນີ້ຄືວ່າໃຫຍ່ໄວແທ້ເນາະ.
ກິນເຂົ້າຫຼາຍ.
ກິນເຂົ້າຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ນ້ຳໜັກ 50 ແຕ່ພີ່ນ້ອງ ກິນຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
อันนี้ก็เร่งห้องน้ำเราอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สร้างกะ FC กำลังย่องไปทางใหม่อีกเอาอีกแล้ว FC กำลังย่องว่าโอ้ยสร้างขยันเฮ็ดงานเหรอ
อืม
ไปกะ
<laughs>
สิได้ใช้งานยามใดบอกว่าเร่งให้ข้อยหน่อยเด้อ
อืม
มื้อเช้านี้เราบ่อยากกบใหม่ปะว่ะ บ่กบบ่ได้เด้อว่ะ
<laughs> โดย แต่เอื้อยบ่กล้าบอก แล้วแต่เจ้าใจลาว ข้อยให้ถามเจ้าเอง ถามน้องยาวเองเด้อ
เมียเราว่าบ่กบบ่ใหม่นี่ปะว่ะ
<laughs>
ทางนี้ขึ้นเสียงก่อนนะ มันบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเวียกแต่นั้นก็เฮายังบ่ได้พอใจปานใดเด้มื้อเช้านี้
เออ
ไม้ยังมันบ่เรื่องบ่เร็วอยู่
โดยเอื้อยก็ฮู้ <laughs> แต่เอื้อยบ่กล้าเว้า
ถึงมันสิเป็นอันว่า บ่แม่นของเฮาก็จริงแต่ว่าเฮา เฮ็ดงานมาในร้านนี้เด้ เฮาเฮ็ดงานในร้านนี้แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาติเฮาพี่แหละเฮาคุมงานได้บ่ดีก็
โดย
แม่น ก็บ่ยากหรอกสร้างซุมเฮาก็มีอยู่ อันนี้ เจ้าบ่หาเองสร้างนี่
ก็ข้อยนี่แหละบอกเจ้ามื้อนั้นเด้
ลุง
แต่เจ้าเป็นคนไปหามาเองเนาะ
โดย
สุดอยู่ที่เจ้าเลยสับบัดนี้ <laughs>
<laughs> เจ้าบอ <laughs> กว่าให้เอื้อยไปหาเอื้อยก็ไปหา
แต่ว่าเจ้าก็เราก็ละเอียดอยู่เฮ็ดงานกับพี่น้องก็โอเคอยู่เนาะ
โดย
มาผิดแต่หม่องไม้เราบ่อยากกบไม้เมื่อเช้านี้แหละ
โดย
สร้างก็เนาะ เฮือนสร้างงามได้เฮือนนั้นเพิ่นเนาะเฮือนเราหลังใหญ่เฮือนสร้างเขาเห็นแล้ว
เราเฮ็ดเอง
เราเฮ็ดเองบ่
โดย
แล้วเก่าเฮือนสร้างบ่งามเด้อันนี้คืองามเนาะ
โดย
โอเค
เฮือนหลังนั้นเฮือนน้องสาวมันเฮือนหลังนั้นก็มันเฮ็ดให้
ตัวเทิงคืนสามอน
เห็นบ่ บ่อนสาวเฮือนสาวมอนนั่น เฮือนน้องสาวช่างนั่นน่ะ
จ้าๆพี่น้องเอ้ย
ก็ลาวเฮ็ดให้
คำว่าเนาะกี้นี่ก็ลืมซื้อมันพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้เพิ่นมุกกินนี่ มันแก้วนะ บ้านจะเอิ้นว่าอิหยังก็
มันอ่อน
บ่แม่นเอ้ยถามมาเบิด
กวง กงงูกงงอ
<laughs> กงโง่
กงงู
<laughs>
หลายแล้วเฮาถามมาเบิดแล้วเฮานะเฮาว่าไผสิตั๋วเฮาบ่ เฮาถามว่าไผสิตั๋วเฮาบ่เฮาถามเบิด แต่ว่าให้เว้าบ่ได้ <laughs> แต่เพิ่นเว้าว่าอะไรเฮาจึงคิดสวด จะบ่ได้ปลูกบ่สมันเอ้ย
บ่ ขี้ดินมันบ่งาม
แถวแคมเซนะ
แถวแคมเซจะปลูกได้
เปล่าคือมันเคยปลูกนี่
เคย
เคยบ่
เคยปลูกกับย่าตอนนั้น
เคยไทบ้าน
อ๋อ อ่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่ยาวก็สิจบคลิปก่อนนั่นแหละบ่เป็นหยังดอกเนาะเป็นแต่ว่า มื้ออื่นเช้าทางบ่ยาวสิเอา แผ่นอลูซิ่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เราบอกว่าเช้านี้4เนาะเนาะ4แผ่นนะเนาะ
โดย
4แผ่นพี่น้องเอ้ยบ่ยาวจดไว้อยู่ แต่มื้ออื่นสิซื้อมาแล้วก็ให้เพิ่นมุง มุงแล้วก็แม่นลาวโบก โบกแล้วแล้วก็แม่นใช้งานจุกเกียกจุกเกียกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เรื่องแล่นเอาน้ำเข้าแล้วก็เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ช่างไปแล้ว โอ้ บ่หนาวบ่
นอน นอน นอน
บ่ บ่ บ่ไหว บ่ไหวยอมแล้ว โอ้ ยอม ยอมตัวน่ะ ช่างน้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะ ควัน ตอนนี้นั่นธรรมดาเลย บัดตอนเฮาไปนั่งรถพุ้น กิน ปู๊ กินทั้งเสื้อเฮานี่ อันประตูบ่งเยี่ยมเฮือนเจ้านี่บ่ได้ใส่แต่เหิงบ่เอ่ย
แม่น
มันหลุดออกบ่ หรือว่าตั้งเจ้าบ่ ตะกี้มีอยู่บ่
มีเด้ แบบนั้นเลย มันหลุด แต่มันหลายปีหลาย
เปิดออกเปิดเข้า เปิดออกเปิดเข้าเนาะ ผู้บ่าวมาส่องพร้อมแน่นะพี่น้อง
แต่พระนั้นบ่ได้
หัวเขา
แม่นบ่
พระเทิงนั้นบ่ได้
ไอ้ว่าถือบ่ ผู้บ่าวบ่
จักผู้บ่าวจักไผแหละ
ไผใส่มาดึงค่ะ
โจร ว่าสิโจรแหละ
โจรบ่ เคยบ่ เคยบ่ ว้าว ว้าวก็สิดื้อปานนั้น
โอเค ฮะ บอกแม่ให้อยู่ตอนนั้น
เออ
ผู้บ่าวแฮงแข่งดื้อ
ผู้บ่าวบ้านใดนะ
บ้านกะลุกบ้านกะแลงพุ้นแหละ
บ้านกะลุกกะแลง
โดย
ขี้ดื้อแท้ผู้บ่าวกะ คุมื้อนี้ก็มีอยู่บ่เนาะ เอ้า
เห็นแล้วเอื้อยฮ้าย ไปเล็งรถใส่หาตาราง เอื้อยหลักไล่อยากนอน
ยันเขาลักไก่เพราะนั้น
ข้อยว่าห้ามเด้อ คันอยากไปเล่นไปเล่นให้จบ ข้อยว่า ยังไปเล็งรถอยู่ตารางก็เอื้อยอยากนอน ข้อยว่า
เออ
ลาวก็บ่กล้า
เอาแต่กี้
ฮอดมื้อนี้เลย
แต่กี้น่ะมีอยู่ติ
มี
คุมื้อนี้บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีพี่น้องเอ้ย จักมีบ่มี เฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามน้องเพชรเองตอนนั้น เอื้อยก็บ่ฮู้ เอื้อยบ่เห็นว่า
คำว่ามาเล่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเวลาได้เล่นนะ ไอ้ถามนี่ แทบสิบ่
นั่งผิงไฟแบบนี้
แทบสิบ่มีเวลาเลย ผิงไฟไปใช่ มันน่าสิหนาวนี่
ยามหนาวนี่แหละผิงไฟ
เขาก็มาเล่นแต่เว็นบ่
บ่ ประมาณ 7 โมง
7 โมง อ๋อ
7 โมง 10 โมงก็มี
แม่นบ่
โดย
เออ
เทื่อเขาเก้าประตูเฮือนก็เห็น เขาว่าลักไล่ไปใส่ไปได้ เขาว่าบอกเขา
เออ
ประตู
เก้าเฮ็ดหยัง ไปเก้าเฮ็ดหยังประตูเฮือนนั่น
เออ
แม่น้องแพนฮ้ายแล้ว เขาว่าแบบนั้น ไปเลยแหละ
กะลาวเทิงคือกันนี่บ่เอ่ย
แม่น ลาวเทิงคือกัน
มาอะไรกับมันนงมันน่วย มันนงมันเน่ มันนงมันเน่เนาะ คุยกันคักได้พี่น้อง เพิ่นคุย เฮาอยากเห็นอยู่ผู้บ่าวผู้สาว อันว่าลาวเทิงเพิ่นลมกัน สิลมกันได้ไร มันนงมันเน่มับจัก <laughs> เหมือนมันหนาวแล้วนี่ เฮ้ย คือบ่สูงขึ้นนี่
ย่านมันคนไข้
อ๋อ สูงขึ้นรถ
แต่ก็มัน
ໄປຊະ ເຮົາຈົບກ່ອນເດີເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົບຄລິບກ່ອນຊະເນາະ. ມື້ອື່ນຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເຮົາບັດນີ້. ເອົາຊະ ໂອເຄເດີ ສະບາຍດີເດີນ້ອງແພນເດີເນາະ. ຂໍສູ້ໆ ເລື່ອງກຣີດດອກກຣີດຢາງກັນເນາະ ມັນເປັນໜ້າທີ່ທີ່ເຮົາຕ້ອງໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະບໍ່ໄດ້ ປະກໍແມ່ນບໍ່ມີກິນແລ້ວນະເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງໄປຕະຫຼອດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີ ໄປປະກ່ອນ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ
ເດີນທາງປອດໄພ.
ໂດຍ ໂດຍ ນ້ອງ <laughs> ນ້ອງລະໄປ. ເອົາ ໂອເຄຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະພາບກະຍຶກຍຶກຍັກຍຶກຍັກນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນໃນກະສານບໍ່ຍາວເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສາຍແບັດລືມຢູ່ເຮືອນເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດກໍກາບຂໍໂທດ ແລະ ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.